นี่นะครับ ฉีดรัวได้เลยนะครับ เรามาติดตามการตายของหญ้านะครับ ว่าหญ้าตายยังไงนะครับ หลังจากที่ฉีดไปสามวันนะครับผม เราดูใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือหญ้านะครับ หญ้าเนี่ยสังเกตได้ว่าจะเหลืองแล้วนะครับ ตายแล้วนะครับ หญ้าขนนะครับ แต่ดูอ้อยนะครับ อ้อยยังเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นอ้อยนะครับ อ้อยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังเขียวเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับ เรามาดูหญ้านะครับ วันที่ห้าของการฉีดนะครับ อ้อยไม่เป็นไรนะครับ ฉีดรัวทับไปได้เลยนะครับ ผม ใบแหลมตายแล้ว ใบกว้างนะครับ นี่ครับ เครือเถานะครับ ใบกว้างนะครับ หญ้าประเภทใบกว้างนะครับ ตายแล้วนะครับ หญ้าหนามเนี่ยครับ เขาเรียกหญ้าอะไรเอ่ย หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ตายแล้วนะครับ นี่เลยครับ ดึงออกง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ หญ้าใบกว้างนะครับ หรือเครือประเภทเถานะครับ เครือเถานะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าตายหรือเปล่า นี่แหละครับสภาพ สวัสดีครับ นี่คือผลงานของชุดรัวอ้อยนะครับ หลังจากที่ฉีดไปแล้วสิบวันนะครับ นี่เลยครับ อ้อยยังอยู่ดีนะครับ อ้อยยังอยู่ดี แต่ว่าหญ้านะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ทุกร่องเลยนะครับ หญ้าล้มตายหมดแล้วนะครับ สิบวันนะครับ นี่ ฉีดไปสิบวันมีฝนตกบ้างครับ นี่เลยครับ ทุกร่องเลยนะครับ เหมือนกันหมดครับ